ต่อไป ท่านมังกร ศรีเจริญกุล เชิญอภิปรายครับเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่าน ประธาน สภาที่เคารพครับผมมังกร ศรีเจริญกุลครับจาก กลุ่มสิบผู้ประกอบการอื่น อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ ผมได้รับเอกสารจาก สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและก็ได้รับฟังการอภิปรายวันนี้นะครับก็ อย่างอื่นก็ขอขอบคุณทาง สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับที่ ได้ทำเอกสารจัดทำ ข้อเสนอแนะข้อสังเกตนะฮะในหลายๆเรื่อง นะครับจากที่อ่านในข้อมูลนะครับ ก็จะพบ ปัญหา ที่อยากจะฝากถึงทุกท่านนะครับ ไว้อยู่สามข้อนะครับ กระบวนการ ก่อสร้าง มักจะมีปัญหา ในหลายโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้านะฮะตามเอกสารที่ที่ได้รับมานะครับในเรื่องของการออกแบบ นะฮะว่า ไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ได้ นะครับการวางผังบริเวณ นะครับขออภัยนะฮะผมพอดีมาจากกลุ่มผู้ประกอบการ ด้านก่อสร้างนะครับผมก็จะอ่านจะเข้าใจนิดหนึ่งนะฮะ เรื่องการวางผังบริเวณซึ่งเมื่อไปทำการก่อสร้างจริงท่านทำสัญญาก่อสร้างแล้วนะฮะกับส่งมอบพื้นที่ไม่ได้ จะต้องกลับมาแก้ไขอีกนะฮะอย่างนี้ทำให้เสียเวลานะครับในเม็ดเงิน นะฮะ จะพูดถึงไม่ได้เลยนะครับงานก่อสร้างกสทช.แห่งใหม่นะครับมูลค่า สองพันหกร้อย กว่าล้านนะครับปัจจุบัน ไม่ทราบว่าไปถึงไหนแล้วนะฮะประชาชนก็ยังติดตามอยู่ นะครับเรื่องที่สอง แก้ไขปัญหาเครือข่ายล่มนะครับเป็นปัญหาที่มีมาตลอด ผมมาจากต่างจังหวัด ต่างจังหวัดในพื้นที่ห่างไกลเนี่ย จะมี อินเทอร์เน็ตผู้ให้บริการอยู่รายหรือรายเดียว หรือไม่เกินไม่เกินสองรายนะครับในแต่ละอำเภอ ซึ่ง จะต้องใช้อินเทอร์เน็ต ในการประกอบกิจการเช่น โอนเงินซื้อของนะฮะจ่ายค่าสินค้า หรือการจอง โรงแรมที่พัก นะครับ โดยเฉพาะใน ในพื้นที่ห่างไกลนะครับเมื่อเมื่อเครือข่ายล่มนะฮะอินเทอร์เน็ตล่มนะฮะ การติดต่อเหล่านี้จะติดต่อไม่ได้เลยความเดือดร้อนของผู้ประกอบการ นะครับ บางแห่งนะฮะ ครึ่งเดือน ไม่ไปแก้ไข บางแห่งหนึ่งเดือน ไม่ไปแก้ไขนะครับ ต้องฝากท่านช่วยติดตามให้ผู้บริการเหล่านี้ไปแก้ไขด้วยนะครับบางทีมีในไลน์กลุ่มนะฮะ เจ้าหน้าที่ของบริษัท ออกจากไลน์กลุ่มไปเลยครับ ไม่รับไปไม่รับการแก้ไขนะครับ อย่างนี้ผมว่าใช้ไม่ได้นะครับ ประชาชนจ่ายเงินไปแล้วนะครับรายเดือนนะครับ เขาเสียประโยชน์ครับ นะฮะ เรื่องที่สามครับ ล่าสุดเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ ระบบแชร์ลูกโซ่ ลงทุนซื้อตู้เติมเงิน ตู้ละ สี่หมื่น บาท ได้คืน สองร้อยสี่สิบ บาท เป็นเวลา ห้าร้อย วัน นะฮะเรื่องนี้ได้ออกอากาศทางวิทยุ นะครับ ผมเกรงว่า อาจจะซ้ำรอย เรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้นะครับว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะ อีกไม่นานอาจจะมี แชร์ลูกโซ่ จาก ระบบเติมเงิน นะครับซึ่งอยู่ในการดูแลของกสทช.อยู่นะครับ ท่านบอกว่าเป็นระบบ เอ็ม วี เอ็น โอ Mobile Virtual Network Operator นะครับเป็นการให้บริการโทรศัพท์เครือข่าย ที่แบบโครงข่ายเสมือน อันนี้จะแตกต่างกับระบบ เอ็น โอ เอ็น เป็นการให้บริการโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ Mobile Network Operator นะครับซึ่งมีเสาสัญญาณนะครับมีการ service อย่างถูกต้อง ครับ ก็ผมขอตั้งข้อสังเกตไว้สามข้อครับขอบพระคุณครับ